นะ โอ้ทู ฉากไปเจอพอดีเลย กลัว มึง ไปแก้คืนแน่เลย อยู่ไหมเนี่ย เป็นไหนเป็นไหนฮะ เป็นไหนเป็นไหนเป็นไหนฮะ เป็นไหนเป็นไหน ถอยก่อนถอยก่อน เอ้าถูกตาย ไม่ใช่ เดี๋ยวซ้อนเองเพื่อน เรายังไม่เคยชินเท่าไหร่นะใน P5 เนี่ย โอ้มันอยู่โน่น เฮ้ย โอ้ยกดระเบิดนะ อยู่นี่เพื่อนอยู่นี่ โอ้โหเกือบแย่เหมือนกันแล้วเรา โน่นโน่นโน่น ไม่นี่ ปิดเดียว โอ้โหปิดเดียวหลบก่อนเว้ย เก็บเรียบละแกเนี่ย โน่นนะเพื่อน มันไปโน่นละ ลุยเพื่อน โอ้ดึงระเบิดไม่ยังหรอบักเนี่ย เอ้าโอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ